งานด้านการศึกษาเป็นงานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ เพราะความเจริญและความเสื่อมของชาตินั้น ขึ้นอยู่กับการศึกษาของพลเมืองเป็นข้อใหญ่ จึงต้องจัดการศึกษาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลบางครก ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ บ้านปากคลอง ตำบลบางครก อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์สถานที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลบางครก เพื่อใช้เป็นที่ทำการของกศน.ตำบล โดยในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ได้ระบุข้อมูลสถานที่ตั้ง และพิกัดของกศน.ตำบลไว้อย่างชัดเจน มีการปักหมุดเพื่อให้เดินทางมายังกศน.ตำบลบางครกได้อย่างถูกต้อง บุคลากรของกศน.ตำบลบางครกมีดังนี้ หนึ่ง นางวิภารัตน์ชาแจ้ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านแหลม สอง นางสาวโกสุมสุดยูโซะ ครูอาสาสมัครกศน.สาม นางสาวปวีณาเนรภู ครูกศน.ตำบลบางครก โดยในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ได้ระบุชื่อ เบอร์โทรศัพท์ และอีเมลของครูกศน.ตำบลไว้ เพื่อความสะดวกในการติดต่อ กศน.ตำบลบางครกมีเว็บไซต์และแฟนเพจของกศน.ตำบล เพื่อประชาสัมพันธ์งานต่างๆของกศน.ตำบล และได้มีการรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นปัจจุบัน ในด้านสาธารณูปโภคนั้น กศน.ตำบลบางครกมีพร้อมทั้งน้ำประปาและไฟฟ้า โดยได้ทำการเบิกจ่ายจากต้นสังกัด โดยใช้มาตรการอย่างประหยัด นอกจากนี้แล้วยังมี ไวไฟ ความเร็วสูง ไว้ให้บริการนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ภายในกศน.ตำบลมีสื่อ อุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือต่างๆ โต๊ะ เก้าอี้ ทีวี คอมพิวเตอร์ การที่กศน.ตำบลบางครก ตั้งอยู่ในย่านชุมชน ทำให้มีผู้มาใช้บริการอยู่เสมอ ในการทำแผนปฏิบัติการของกศน.ตำบลนั้น ครูกศน.ตำบลบางครก จะทำการประชาคม สำรวจความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางครก เพื่อจัดวางแผนการปฏิบัติงานให้ตรงกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งในแผนปฏิบัติการนั้นจะสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.นอกจากนี้แล้วยังมีการรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ และจัดทำแผนในระดับ ดี เอ็ม ไอ เอส เพื่อเป็นการรวบรวมข้อมูลของกศน.ตำบล และอำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่ในการเข้ามาตรวจสอบ จำนวนนักศึกษาของกศน.ตำบลบางครก ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักศึกษาทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด คน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น หกสิบห้า คน ครูกศน.ตำบลบางครก มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน โดยได้มีการทำแบบวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อร่วมกันจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ทั้งสามระดับ ทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และนำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของกศน.อำเภอบ้านแหลม ส่วนในด้านการเข้าสอบ เอ็น เน็ต นั้น ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักศึกษาต้องเข้ารับการทดสอบจำนวน สิบสี่ คน เข้าสอบ สิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สาม ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักศึกษาต้องเข้ารับการทดสอบจำนวน สิบเจ็ด คน เข้าสอบครบทั้ง สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย สำหรับผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม ครูกศน.ตำบลบางครก ได้มีโครงการครูกศน.ตำบลเยี่ยมบ้านนักศึกษา เพื่อเป็นการติดตามผู้เรียน และหาแนวทางแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือผู้เรียน นอกจากนี้แล้วยังมีการประเมินคุณธรรมจริยธรรม มีการทำกิจกรรมกพชของนักศึกษาด้วย นอกจากจะทำกิจกรรมของกศน.อำเภอบ้านแหลมแล้ว เมื่อมีหน่วยงานอื่นขอความร่วมมือ ทางกศน.ตำบลบางครก ก็จะส่งนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมเช่นกัน เช่น โครงการเครือข่ายหมู่บ้านชุมชนร่วมใจต้านภัยยาเสพติด หรือการร่วมบริจาคโลหิตกับสภากาชาดไทย ครูกศน.ตำบลบางครกได้ทำวิจัยชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนทุกภาคเรียน สำหรับในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้ หกสิบสาม ได้ทำวิจัยในชั้นเรียนเรื่อง การจัดกิจกรรมท่องศัพท์ มีผลต่อพัฒนาการในการเรียนภาษาอังกฤษของนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กศน.ตำบลบางครก ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อแก้ไขปัญหาในการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ นักศึกษากศน.ตำบลบางครก ได้จัดทำโครงงานในทุกภาคเรียน และได้ส่งโครงงานเรื่องเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง เข้าแข่งขันในการแข่งขันประกวดโครงงานของกศน.อำเภอบ้านแหลม และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นักศึกษากศน.ตำบลบางครก ที่คาดว่าจะจบที่ลงทะเบียนเรียนต่อเนื่อง สี่ ภาคเรียนย้อนหลังและเทียบโอน มีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน จบตามเกณฑ์ สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบแปดจุดหนึ่งแปด ส่วนในการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนนั้น ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด คน เข้าสอบ ห้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสองสาม ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น หกสิบห้า คน เข้าสอบ ห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสองสาม นักศึกษากศน.ตำบลบางครก ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวน สี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดสองหนึ่ง ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวน สี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสามหนึ่ง จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องของกศน.ตำบลบางครก เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่าเป้าหมายตามแผน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ส่วนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ค่าเป้าหมายตามแผน เจ็ดสิบแปด คน ผลการดำเนินงาน เก้าสิบสี่ คน ผู้ที่จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องกับกศน.ตำบลบางครก ได้นำความรู้ไปใช้ ตัวอย่างเช่น นายน้อยบุญยราศี ได้เรียนวิชาการทำไม้กวาดทางมะพร้าวกับกศน.ตำบลบางครก และในปัจจุบันได้จัดตั้งกลุ่มเพื่อจำหน่ายไม้กวาดทางมะพร้าว ณ กลุ่มมะพร้าวสัมพันธ์ตำบลบางครก สำหรับกิจกรรมส่งเสริมการอ่านของกศน.ตำบลบางครก ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ตั้งเป้าหมายผู้รับบริการไว้ สามร้อย คนต่อปี ผลการดำเนินงาน ห้าร้อยสิบเก้า คน ซึ่งแยกออกเป็นจำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบลและห้องสมุดประชาชน จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน จำนวนผู้รับบริการหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ครูกศน.ตำบลบางครก มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนที่สำคัญ ครูกศน.ตำบลบางครก ปฏิบัติงานด้วยคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ส่งเสริมสนับสนุนจัดการเรียนรู้เพื่อให้ลูกศิษย์เก่ง ดี มีสุข ข้าพเจ้าตั้งใจทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ขององค์กร ทำให้ได้รับรางวัลที่สองประเภท ครูกศน.ตำบลดีเด่น ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลบางครก ตั้งอยู่ในบริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลบางครกหลังเก่า มีอาคารเป็นเอกเทศ อาคารสถานที่เหมาะสมตามมาตรฐานกศน.ตำบล คือมีสภาพอาคารมั่นคงแข็งแรง ปลอดภัย สถานที่เป็นสัดส่วน มีพื้นที่การใช้สอยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เพียงพอ มีการพัฒนากศน.ตำบล แหล่งเรียนรู้แห่งใหม่ยุคดิจิทัล Co-Learning Space เพื่อให้สามารถเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง ทุกที่ ทุกเวลา มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลักห้าสอ ทำให้ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ จัดภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอกกศน.ตำบล เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ใช้บริการ เพื่อให้เป็นกศน.งามตาประชาชื่นใจ มีการจัดสภาพแวดล้อมและจัดภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอก ตามเอกลักษณ์ของกศน.ตำบลบางครกที่ว่า มุ่งจัดการศึกษา สถานที่งามตา นำพากิจกรรมหลากหลาย ภาคีเครือข่ายเข้มแข็ง แหล่งนวัตกรรมการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และอัตลักษณ์ คิดสร้างสรรค์ นวัตกรรมนำความรู้ นอกจากนี้แล้วยังมีการปรับบทบาทภารกิจ ให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล และบริบทของพื้นที่ ภายใต้การขับเคลื่อนการดำเนินงาน สี่ศูนย์การเรียนรู้ มีการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศ และการบริการที่ดี สร้างความประทับใจให้ผู้ใช้บริการ มีความทันสมัย เป็นเอกลักษณ์ที่สวยเด่นสะดุดตา เป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจ เป็นจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เข้าใช้บริการ นอกจากนี้แล้ว กศน.ตำบลบางครก ยังจัดทำสื่ออิเล็กทรอนิกส์และสื่อออนไลน์ โดยการใช้เทคโนโลยี คิว อาร์ Code เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง ทำให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ด้านที่ สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities ในด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้น นักศึกษากศน.ตำบลบางครก เข้าสอบปลายภาคทุกภาคเรียนเป็นจำนวนมาก มียอดขาดสอบที่ค่อนข้างน้อย แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจของครูในการติดตามผู้เรียน ส่วนในการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องนั้น กศน.ตำบลบางครกได้เข้าไปส่งเสริมและสนับสนุนการทำไม้กวาดทางมะพร้าว ซึ่งไม้กวาดทางมะพร้าวของตำบลบางครกจะแตกต่างจากที่อื่น เพราะใช้เชือกถัก ทำให้แข็งแรง ทนทาน ซึ่งกศน.ตำบลบางครก ได้เข้าไปช่วยคิดค้นนวัตกรรม เครื่องมือที่ทำให้ผู้เรียน สามารถทำไม้กวาดได้ง่ายขึ้น แน่นขึ้น และแข็งแรงขึ้น ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความสวยงาม และมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลบางครก ได้จัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน โดยภาคีเครือข่าย ร่วมวางแผน ร่วมจัด ร่วมนิเทศประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิต นอกจากนี้แล้วยังมีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยกศน.ตำบลบางครก ได้จัดทำเอกสารที่บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือความเข้าใจระหว่างองค์กร หน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยองค์การบริหารส่วนตำบลบางครก ได้สนับสนุนอาคารขององค์การบริหารส่วนตำบลบางครกหลังเก่า ให้กศน.ตำบลบางครก เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนให้กับประชาชนและนักศึกษาตำบลบางครกและชุมชนใกล้เคียง เพื่อให้ประชาชนในชุมชนมีความรู้และมีทักษะในการดำเนินชีวิต ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลบางครก ได้มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เนื่องจากเกษตรกรในพื้นที่ตำบลบางครก ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากหนอนหัวดำระบาด ทำให้ต้นมะพร้าวมีอาการใบแห้งเป็นสีขาวไม่ออกดอกออกผล มะพร้าวจะไม่ติดลูก และจะมียอดเน่าจนถึงตายในที่สุด สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้ว โดยเกษตรกรต่างหาวิธีที่จะกำจัด ซึ่งโดยส่วนมากจะใช้ยาฆ่าแมลงนำไปฉีดพ่น ซึ่งเป็นวิธีการที่ทำให้เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ในการนี้กศน.ตำบลบางครกจึงได้ศึกษาในการนำธรรมชาติมากำจัดธรรมชาติ นั่นก็คือการเพาะแตนเบียนบราคอนเพื่อกำจัดหนอนหัวดำศัตรูมะพร้าว ในการเพาะแตนเบียนบราคอนนั้น หลังจากตัวแก่สมบูรณ์ครบกำหนดแล้ว ก็จะนำไปปล่อยในสวนมะพร้าว เพื่อให้แตนเบียนไปต่อยหนอนหัวดำที่อยู่บนยอดมะพร้าว โดยแตนเบียนตัวเมียเมื่อกำจัดหนอนหัวดำแล้วจะเจาะและวางไข่ในลำตัวของหนอนหัวดำ ซึ่งซากของหนอนหัวดำที่ตายแล้วจะถูกนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น เพราะจะกลายเป็นมัมมี่ของแตนเบียนต่อไป หลังจากที่ชาวบ้านตำบลบางครกได้นำแตนเบียนมาเลี้ยงและนำไปปล่อยในสวนมะพร้าวของตนเองแล้วทำให้ลดปริมาณของหนอนหัวดำลงลงอย่างได้ชัดเจน ซึ่งขณะนี้ต้นมะพร้าวเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจากต้นที่แห้งและเริ่มจะตาย เป็นการเรียนรู้ที่เกิดจากการเรียนรู้ที่กศน.ตำบลบางครก เข้าไปส่งเสริมการเรียนรู้ โดยนำเทคโนโลยีเข้าไปให้กับชาวบ้านตำบลบางครก โดยได้ทำงานร่วมกับเกษตรอำเภอบ้านแหลม องค์การบริหารส่วนตำบลบางครก และเกษตรกรตำบลบางครก ซึ่งทุกหน่วยงานเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาให้กับประชาชน โดยกศน.ตำบลบางครก มีงบประมาณเพียงบางส่วน เข้าไปส่งเสริมให้ประชาชนมีการฝึกอบรม ฝึกปฏิบัติ มีการทดลอง และนำไปใช้จริงในการประกอบอาชีพทำสวนมะพร้าว โดยกศน.ตำบลบางครก เน้นทำงานร่วมกับชุมชน พัฒนาชุมชน เพื่อให้ชุมชนอยู่ดีมีสุข